เนี่ยฉันจะช็อปเยอะๆเลยเพราะว่าสามีฉันอะเพิ่งโอนตังมาให้
เอ้าสามีไม่ได้ให้เธอเป็นคนถือเงินเหรอ
ก็ไม่นะเงินเดือนเขาเขาก็เป็นคนถือเองแต่ว่าจะโอนให้ฉันใช้เดือนละหมื่น
สามีเธอนี้ยังไงสมัยเนี้ยผู้ชายเขาให้ผู้หญิงถือเงินกันทั้งนั้น
ฉันก็ไม่ซีเรียสนะเพราะอย่างน้อยเขาก็โอนให้ฉันใช้ทุกเดือน
เดือนละหมื่นเองเหรอเธอพอใช้เหรอ
ก็พอนะ
เฮ้ยไม่เหมือนสามีฉันเลยโอนเงินเดือนให้เราจัดการทุกบาททุกสตางค์เลยนะ
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
ก็เขารักฉัน
วันนี้สามร้อยเก้าสิบก็ไม่แพงนะเอาสองดีกว่าเอาไปตุนไว้คืนนี้ก็น่าใช้จังกันแดดเอาด้วยดีกว่า body lotion
ครีมชิโรอีสองร้อยเก้าสิบเลยเหรอแพงไปปะเดี๋ยวแฟนก็จะว่าเราใช้เงินเปลืองอีกเอารองพื้นแบบซองนี่แหละหมดแล้วค่อยซื้อใหม่อะไรเธอออกมาร้านเครื่องสำอางกับอ้ำเออไม่ได้ซื้ออะไรเยอะหรอกพาอ้ำมาเฉยๆเฮ้ยให้ฉันถือเงินจะซื้ออะไรก็บ่นบ่นบ่นเฮ้ย
พ่อหนูยืนรอมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยไม่เห็นมีรถผ่านมาสักคันเลยอ่ะพาหนูไปเล่นในเมืองได้ไหมเขาจัดงานด้วยนะคนน่าจะเยอะคงสนุกน่าดู
จะไปได้ยังไงแม่เอากระบะไปทำงานในเมียงมันไกลมากเลยนะลูก
โบนัสมาเล่นน้ำอะไรตรงนี้ไม่มีรถขับผ่านหรอกจ้าเขาไปเล่นในเมืองกันนู่น
หนูไม่มีรถไม่เอารถไปทำงาน
น่าสงสารจังเฮ้ยพี่โยเราไปเล่นในเมืองกันดีกว่าอยากเล่นน้ำจะแย่อยู่แล้ว
พี่จะไปในเมืองกันหรอหนูขอไปด้วยได้ไหม
วายไม่ได้หรอกจ้ะรถใครรถมันมีเงินจ่ายค่าน้ำมันช่วยมิล่ะ
จ้า
ก็ไม่มีไปก่อนนะโบนัสเดี๋ยวพวกฉันเล่นเพื่อบ๊ายบายนะ
นี่แน่ เฮ้อทำไมสงกรานต์นี้มันน่าเบื่อจังดูหลานม่าอยู่หรอโอ๊ยทำไมมันเศร้าจังอ่ะหนูขอเปลี่ยนเรื่องนะ
ไม่ได้ยายดูหลานมาจบก่อน
แล้วป้าก็จะดูดวงใจเทวพรหมต่อ
ให้ดูได้ก็ได้หนูไม่รู้จะทำอะไรแล้วยายกับป้าก็ไม่ยอมปล่อยทีวีเลย
Netflix มันดูได้ตั้งหลายเที่ยงไปะพ่อจะเปิดให้ดูโอ้มีตั้งหลายเรื่องดูเรื่องไหนดี
หนูขอดูมาตาลดาก่อน
งั้นรอบหน้าพ่อขอเรียกนะหนังสนุกเยอะเลย
จบแล้ว
เออแม่มาดูดวงใจเทวพรหมต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปตลาดกลับมาก่อนแล้วค่อยมาเปิดดูกันทีเดียว
มันขาดตอนแม่
เดี๋ยวไม่กินข้าวกันเรื่องไงน่ะ
เดี๋ยวบอกให้นิวอ่ะซื้อเข้ามาเรามาดู Netflix ไทยกันฉ่ำๆดีกว่า
อะไรน่ะสงกรานต์นี้ไทยฉ่ำเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อนหนึ่งในร้อยหนึ่งในร้อยเออแม่ชอบพี่ต่อแม่อยากดูพี่ต่อเปิดเปิดเปิด
โอ้โหทำไมวันนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
พี่เอกเปิดตัวอย่างหล่อ
พรุ่งนี้แม่หยุดงานนะจะพาไปเล่นสงกรานต์ในเมืองมีใครจะไปบ้าง
ไม่ไป
เอ้าจะพาไปเล่นน้ำให้ฉ่ำเลยนะ
อยู่บ้านก็ฉ่ำกับหนังไทยได้แล้ว
ใช่จะออกไปฉ่ำที่อื่นทำไม Netflix ไทยฉ่ำเย้
ฮัลโหลมีทีนโจ๊กเกอร์สงกรานต์นี่สิพากันกลับมาหาแม่บ่ไม่มีใครว่างบ่ บ่เป็นหยังลูก แค่นี้ละสันหลายปีแล้วเด้ที่ลูกๆบ่กลับมาหาจักเทื่อฮัลโหลมีทีนโจ๊กเกอร์ แม่ก็ว่าแม่เฒ่าแล้ว สิมีผู้ใดกลับมาบริหารร้านต่อจากแม่บ่
ไปอ้ายไปเร็วๆแม่ทาโดนแล้วป่านนี้เร็วๆแม่สวัสดีจ้า
สวัสดีครับคิดฮอดแม่แฮงเด้
แม่หนูได้ข้าวโพดมาฝากจ้า
เร็วๆไอ้โจ๊กเกอร์ ซุมน่ะมันมาฮอดก่อนเฮาแล้วหั่นย้อนอ้ายหั่นล่ะคะแต่ซ่าจักว่าเฮ็ดอีหยังอยู่
ก็ย้อนกลับไปเอากันแดดให้หนูนี่แหละก็เลยซ่า
คุณแม่ สวัสดี
แม่สวัสดีครับ
โจ๊กเกอร์เป็นจังไดลูก
โอ้ไอ้โจ๊กเกอร์ตัวนี้แม่ ผมคิดฮอดแม่แฮงแฮงแม่สบายดีป่ะครับ
มื้อนี้แม่ดีใจหลายหลายลูกมาพร้อมหน้าพร้อมตา
ข้าวโพดนี่หมู่หนูปลูกเองเลยเด้อแม่หวานหวานซิมเบิ่งเด้อ
อ้ายยืนเฮ็ดหยังถือเฮ็ดหยังกันแดดหั่นเอาให้แม่ทำแม่
กันแดดของหนูบ่แม่นบ่หนูคือสิเอาให้แม่
หนูซื้อมาฝากแม่ได้หั่นคือบ่รู้เรื่องแท้เอาให้แม่
อันนี้แม่กันแดดเคียโนตเอาไว้ใส่
ขอบใจหลายๆเด้อลูกพากันใส่กันแดดอันนี้บ่
แม่นครับ
ไปคุยกันเบิ่งเด้อผู้ใดสิมาสืบทอดกิจการต่อจากแม่
ผมว่า
พวกหนูนี่ล่ะแม่เดี๋ยวพวกหนูเสียนเบิ่งให้ก็ได้น้องมันเฮ็ดแต่ไร่แต่สวนมันเฮ็ดบ่เป็นดอก
พวกผมก็เฮ็ดได้อยู่ดอก
กับแม่นอยู่พี่นางก็อย่าอ่อยคักหลาย
เอาจังซี่ มาลองขายให้แม่เบิ่งผู้ใดขายได้ขายดี แม่ก็สิยกให้คนนั้น
อ้ายขายให้มันได้เด้อได้ยินบ่ได้ยินบ่นี่อ้าย
อ้ายเฮาอย่ายอมแพ้เขาเด้อเฮาต้องหาวิธีขายของให้มันได้
ไม่ยากดอก
นิวเช้าแล้วลูกตื่นไปอาบน้ำไปโรงเรียนเร็ว ชมพู่ตื่นได้แล้วไปล้างจาน
จ้าแม่
แม่เห็นกระเป๋านักเรียนหนูไหม ชมพู่เธอยังไม่แต่งตัวอีกเหรอ
หนูเพิ่งตากผ้าให้พี่เสร็จ เพิ่งได้มาล้างจานเนี่ยจะเสร็จแล้ว
พี่เป็นนักเรียนดีเด่น เป็นประธานนักเรียน แต่จะไปโรงเรียนสายเพราะเธอเนี่ยเหรอ
เสร็จแล้วพี่นิวไปแล้วไปแล้ว พี่นิวหนูมาแล้วหนูเสร็จแล้ว
วันหลังไปส่งหนูก่อนนะแม่ ไม่ต้องรอชมพู่
เห็นไหม พี่ต้องมาเสียเวลารอทำอะไรชักช้า นิวนิวทากันแดดหรือยังลูกอ่ะลูกอ่ะกันแดดเคียนโนตทาหน้ากับทาตัวพกไปด้วยลูกเผื่อไปทาที่โรงเรียนอ่ะลูกอ่ะ
ไปแล้วนะแม่สายแล้ว สวัสดีค่ะ
แม่หนูยังไม่ได้ทากันแดดหนูหมด
ไม่ต้องทาหรอกพี่เขาสายแล้วไปรีบไป
หนูไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ
แม่ วันนี้หนูได้เกียรติบัตรด้วยนะ วิชาภาษาอังกฤษหนูได้คะแนนเยอะที่สุดในชั้น
แบบนี้ต้องได้รางวัลแล้วแหละ
หนูได้รางวัลเยอะจนไม่รู้จะเอาอะไรแล้วอะงั้นรางวัลของหนูรอบนี้แม่ซื้อให้น้องเลยก็ได้ เพราะว่าน้องยังไม่เคยได้รางวัลอะไรเลยอะ
จะเอาทำไมเรียนก็ไม่เก่ง สอบก็ได้คะแนนน้อย เดี๋ยวแม่ไปสั่งอาหารโปรดของลูกให้นะจ๊ะ เย็นนี้เราฉลองกันนะคะลูก
ดีใจด้วยนะพี่นิว
ขอบใจนะ กันแดดหมดใช่ไหมอ่ะพี่ให้กันแดดเคียโนตไปใช้นะ
เย้ขอบคุณนะพี่นิว
ไปะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเย็นนี้จะได้ฉลองกัน
ช่วยแม่ดูซิจะใส่ไซส์ไหนเนี่ย ไซส์ เอ็กซ์ แอล ก็ไม่น่าจะได้ ไซส์ L ก็ไม่น่าจะได้อยู่ไหนเนี่ยนะคะไซส์ไหนดี อุ้ย ไม่มีไซส์ อุ้ยผ้าห่มน่ารักจังเลยเอาผ้าห่มไหมลูกลูกเลือกดูซิหนูชอบสีไหนเอาเลย
ไม่มีลายอื่นแล้วเหรอแม่
หมดแล้วมีแค่นั้นแหละไม่ชอบสักอันเลยเหรอ
ไม่อะแม่ไม่ชอบ
ไม่ชอบก็ไม่เอาไปไปดูอย่างอื่นไปไปเราไปดูโมชิกัน
ทุกคนวันนี้เงินเดือนออกใครมีหักอะไรบ้างแจ้งมาเลยนะคะคนแรกมาเหมียวมาเลยจ้ามารับเงิน
ของหนูหมื่นห้าค่ะไม่มีเบิกไม่มีขาดไม่มีลาจ่ายเต็มค่ะ
เคจ้ะหมื่นห้าจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเหลือพี่พีคค่ะพี่พีคมารับเงินค่ะ
เอ้าทำไมเหลือแค่พี่แล้วชมพู่ไม่ได้หรอ
หนูเบิกหมดแล้วพี่
เอ้าหรอ มาแล้วค่ะเบิกไปแล้วหนึ่งหมื่นเหลืออีกหนึ่งหมื่นค่ะ
โอเคหนึ่งหมื่นครบค่ะ
ขอบคุณค่ะพอดีเลยวันนี้จะไปดูหมอลำ
เจ๊คะ
ว่าไงจ๊ะอย่าบอกนะว่าจะมาเบิกเงินน่ะ
ใช่ค่ะเจ๊หนูขอเบิกล่วงหน้าได้ไหมคะ
อีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเจ๊ช่วงนี้มันหมุนไม่ทันจริงๆค่ะเจ๊
แล้วถ้าเจ๊ไม่ให้เบิกอ่ะจะโกรธเจ๊ไหม
แล้วแต่เจ๊เลยค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้หนูอาจจะไม่ได้มาทำงานนะคะเพราะไม่มีตังค์เติมน้ำมันรถ
เอาเท่าไหร่
เอาสักแปดพันก็ได้ค่ะเกรงใจเจ๊
แปดพันนี่เกรงใจแล้วเหรอ เอา
ขอบคุณค่ะเจ๊
นะคะเอาครีมสีชมพูกล่องนึง
ยี่ห้ออะไรคะ
ไม่รู้นะเพื่อนฝากซื้อบอกเป็นกล่องสีชมพู
สีชมพูมีตั้งหลายตัวนะคะลูกค้าต้องบอกยี่ห้อมาด้วยค่ะ
ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้แต่เพื่อนฝากซื้อ
สีชมพูมีเยอะมากเลยนะคะในร้านถ้าหยิบให้กลัวมันจะไม่ถูก
เป็นแม่ค้าภาษาอะไรจะไม่รู้ว่าลูกค้าอยากได้ครีมอะไรสีชมพูก็คือสีชมพู
ลูกค้าพอจะโทรหาเพื่อนให้เพื่อนส่งรูปมาให้ได้ไหมคะ
เพื่อนอยู่ต่างประเทศเวลานี้เขาก็หลับก็นอนกันโทรไปเขาก็ไม่รับหรอก
แล้วจะให้ทำยังไงล่ะคะ
เธอเป็นแม่ค้าเธอต้องรู้สิครีมสีชมพูน่ะกล่องสีชมพู
งั้นลูกค้ารอแป๊บนึงนะคะนี่ค่ะลูกค้าครีมกล่องสีชมพู นี่ยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวหนูมาเอามาให้อีกนะคะแป๊บนึงนะคะมาแล้วค่ะ นี่ค่ะครีมกล่องสีชมพูลูกค้าจะเอาตัวไหนคะ
แล้วเธอคิดว่าตัวไหนล่ะ
หนูไม่รู้ค่ะหนูไม่ใช่คนใช้
ถ้าเลือกมาเลยบ้านฉันอยู่ไกลเสียเวลาขี่รถมาเนี่ย
งั้นลูกค้าก็เอาไปหมดนี่เลยค่ะ
งั้นเอาไว้ก่อนเดี๋ยวฉันไปโทรถามเพื่อนก่อนแล้วค่อยมาซื้อใหม่
เอาอุตส่าห์หอบมาให้ดูตั้งเยอะนึกว่าจะเอา
รู้ไหมว่าตอนนี้เราโดนฟ้องล้มละลายเธอคิดจะทำยังไงต่อ
เพราะเธอแหละว่าเจอน้อยหน้าคนอื่นเลยเงินก็ใส่เปียงใส่ของมีแต่เมียนเนม
มันคนละเรื่องเรื่องนี้มันผิดเพราะเธอที่เธอรับงานมักง่าย
แล้วจะให้ทำยังไงวะ
ตอนนี้เราไม่เหลืออะไรแล้วเธอต้องคิดสิจะช่วยกันยังไงคิดสิคิดสิจะทำยังไง
คุณบ้าไปแล้วเหรอใส่ก่อนสมองไหนคิดก่อน
ถ้าย้อนกลับไปได้ฉันจะไม่แต่งงานกับเธอไอ้ผู้ชายเห็นแก่ตัว
ถ้าย้อนกลับไปได้ เราจะไม่แต่งงานกับเธอเลยอะยายผู้หญิงขี้มองกันเดี๋ยวอะจะไปอยู่กับพ่อดีกว่า
เธอจะไปไหนน่ะมิทีนหยุดเดี๋ยวนี้นะเธอจะทิ้งฉันแบบนี้ไม่ได้นะไอ้ผู้ชายแห่งซวย
พี่นิว พี่นิวมาได้ยังไง พี่รู้ไหมว่าแม่คิดถึงพี่มากเลยงานพี่ไม่ยุ่งแล้วเหรอ
แม่ล่ะ พี่อยากเจอแม่ แม่ แม่หนูจะกลับมาอยู่กับแม่แล้ว แม่อย่าเป็นอะไรนะ
เงินเงินของหนู แม่เก็บไว้ให้ในบัญชี แล้วร้านนี้ แม่ก็เซ็นยกให้หนูหมดแล้วนะ
หนูไม่เอาเงินแล้วแม่ หนูจะกลับมาอยู่กับแม่ หนูไม่เอาอะไรทั้งนั้น
แม่
ฝากดูแลหลานแทนแม่ด้วยนะ
แม่จ๋านะแม่
ชมพู่ พี่เอาเคลียร์โน้ตซองฟ้ากับซองม่วงอย่างละซองนะ แล้วค่อยหักเอากับเงินค่าแรงพี่
หนูเห็นพี่ใช้เคลียร์โนตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว มันใช้ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ดีสิ ใช้สองตัวนี้คู่กันหน้าใสแล้วก็ไม่มีสิวด้วย
พี่เอาไปใช้เลย ร้านนี้ก็เหมือนร้านพี่นั่นแหละ
อย่าพูดอย่างนั้น ร้านนี้เป็นร้านของหนูนะ
แต่แม่ยกให้พี่นิวนะ
พี่ไม่สมควรได้อะไรจากแม่เลยสักอย่าง หนูต่างหากที่สมควรจะได้ เดี๋ยวพี่